ทุกคนครับ ผมว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็เป็นภาพที่ผมกำลังตามหานั่นคือวิถีชีวิตและความสุขแบบชุมชนนะครับผมจึงเลือกมาที่นี่ครับที่นี่คือชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวนะครับผมบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นชุมชนที่มี2ศาสนา3วัฒนธรรมนะครับผมเป็นการอยู่รวมกันแบบหลากหลายชาติพันธุ์นะครับผมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าทำไมผมถึงเลือกที่นี่และที่นี่มีความน่าสนใจยังไงเขาอยู่รวมกันยังไงทำไมทุกคนถึงอยากมาเที่ยวไปดูกันเลยครับผม
กะปิค่ะเชิญค่ะแหมวันนี้มีหลายอย่างเลยกะปิก็มีกุ้งแห้งก็มีซื้ออะไรดีคะ
อันนี้ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้เยอะเลยค่ะอันนี้กะปิ
กะปิ
เกาะช้างค่ะนี่ขึ้นชื่อเลย
กะปิเกาะช้างอันนี้ขายยังไง
ค่ะ กระปุกหนึ่งครึ่งกิโล 8
ไม่ใช่จักรยานคันนี้ขายยังไง
แหมเนอะราคาบ้านน้ำเชี่ยวเลย80 บาท
กระปุกนึงอะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย80 บาท
กระปุกเฉยๆ
อ๋อซื้อแต่กระปุกแต่ไม่ได้เอากะปิไปอะไรครับเนี่
กะปิด้วย เนี่ยจริงๆเลยกระปุกหนึ่ง80 บาท
ย 80 บาท เฮ้ยอันนี้อะไรพี่
อันเนี้ยงอบบ้านน้ำเชี่ยว
งอบ
แต่ละทรงเนี่ยก็คือเป็นแล้วแต่อาชีพของแต่ละคนนะคะก็คืออย่างคนเรือเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คนเรือต้องใช้หมวกแบบนี้พอเวลานั่งเรือไปเนี่ยเวลาตอนเขาทอดแหเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะติดเพราะมันใหญ่ถ้าแบบเนี้ยมันกำลังดีมันทะมัดทะแมง
ครับ ครับ อ๋อ เวลาทอดแหนี่ใส่น้ำมันไหม
ใส่ค่ะถ้าไม่ใส่เรือมันวิ่งไปไม่ได้
นี่ไปดูขนมดีกว่า อันนี้ใช่ไหมพี่ขนมที่พี่ว่าขนมอะไรนะพี่
ข้าวเกรียบยาหน้าค่ะ
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบยาหน้าใช่ค่ะ
ยาหน้า มันเหมือนปากหม้อไหม
จะบอกว่าแป้งอ่ะมันอาจจะคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยมันจะต้องเอาไป
อืม
ตากแดดก่อนประมาณ2 ชั่วโมง
อ่า
แล้วพอมันแห้งขึ้นมานะคะแล้วก็เราก็เอาไปปิ้ง
อืม
ไฟอ่อนๆแล้วนะคะพอเหลืองแบบนี้
ปึ๊บ
แล้วก็เอามาทาด้วยน้ำตาลที่เขาบอกว่า ยาก็คือการทาด้วยน้ำตาลนะคะอันนี้คือน้ำตาลอ้อยน้ำตาลอ้อยเคี่ยวนะคะแล้วก็อันนี้คือตัวหน้านะคะที่สมัยก่อนเนี่ยคนไทยพุทธเขากินกับข้าวเหนียวเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็เป็นการผสมผสานระหว่างพุทธกับมุสลิมนะคะในเรื่องของมารวมเป็นข้าวเกรียบยาหน้าอันนี้เป็นขนมพื้นบ้าน
อ๋อทา ครับ ครับ อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
นานยาวนานมากเลยค่ะ
หลายคนยังไม่เชื่อว่ากรอบขนาดไหน กรอบมาก เราออกมาจากฝั่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ฮาดิวนะครับ หรือว่าพี่ดิวนะครับผม
ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูหอย
งมหอยปากเป็ดใหญ่ยาว
นี่หอยใหญ่ยาว
ใช่ เป็นกิจกรรมไฮไลท์ของบ้านน้ำเชี่ยวเลยต้องมาดูที่นี่
ที่นี่เลยเป็นไฮไลท์เลยเหรอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งที่อยู่คู่กับหอย
อะไรอ่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวต้องไปดูที่ทะเลเรากระซิบไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ ดิว
ครับ
ตรงนี้คือที่เขางมหอยกันเหรอ
ใช่ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่ว่าหอยเยอะและหอยใหญ่หอยยาวตรงนี้แหละครับคนเรือจะรู้ว่าตรงนี้เป็นแหล่งมันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวป๋าเขาจะงมสาธิตให้ผมดูใช่ไหม
แต่เขาจะสาธิตให้ดูเดี๋ยวจะลองดูฟาร์มเยอะของมันจะขนาดไหนแล้วก็ฟาร์มใหญ่ฟาร์มยาวของมันขนาดไหน
นะ นะขอดู เดี๋ยวผมจะถามลุงเล็กนะว่าเขางมยังไง เอสโกฟิโซฟิสเฟ
ไปเกี่ยวเลยกูมากระดิกกระดิกกระดิกระดิกกระดิกระดิ
โอเคมีเหตุผล เดี๋ยวพี่เดียวเก็บภาพตรงนี้นะ เดี๋ยวตอนแกเอาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็อันนี้เลย
ได้ แต่พี่ว่ามันยังขาดเด้อ
ขาดอะไรอีกอะ
ขาดมึงลงไปงมมาเลย ลงไป
ลงไปเลยครับเดี๋ยวงั้นมาไม่ถึงน้ำเชี่ยวอันนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลย
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด โอ้คือตอนนี้นะครับทุกคนผมจะรีวิวให้ว่าการที่เรามางมหอยเนี่ย ดินเลนตรงนี้เนี่ยประมาณครึ่งแข้ง ตอนนี้ถึงเข่าเลย แล้วทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าชุมชนสองศาสนาสามวัฒนธรรม
ที่เนี่ยจะอยู่กันมา200 กว่าปีแล้ว สมัยก่อนจะเป็นชาวพุทธอยู่ดั้งเดิมมุสลิมกับจีนอพยพมาสมัยรัชกาลที่3เขาก็อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเคารพซึ่งกันและกัน
อืม อ๋อ อ๋อเขาก็เลย
เราไม่แบ่งแยกศาสนาเราก็คนไทยเหมือนกัน
อ่า อ่า ในความคิดของเราอะ คำว่าตราดเนี่ย ภาพของเราอะคิดว่าเป็นแบบไหนถึงจะแสดงออกถึงความเป็นตราดมากที่สุด
ความเป็นตราดก็คือผู้คนความสามัคคี
อืม
เพราะคนที่เนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องพุทธกับมุสลิมอ่ะสมัยก่อนเนี่ยเขามีอะไรเขาก็แลกเปลี่ยนกัน
อืม อืม
เรียนรู้ซึ่งกันและกันเขาก็อยู่ร่วมกันได้ไม่ขัดแย้งกัน
อืม อืม
มาแล้วจ้าเนี่ยหอยที่ไปหามาเนี่ยมาทำให้สงกรานต์ทานแล้วเนี่ยจ้ะ
มา โอ้ย
เป็นไงน่ากินไหม
น่ากินมากน่ากินมาก
เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องไปงมด้วยตัวเองแล้วพอเรากินแล้วมันจะรู้สึกอร่อยเพราะเราไปหามาเองไง
ใช่ไหม ซื้อกินไม่อร่อยเท่านี้นะ
ใช่ใช่
ขอชิมเลยแล้วกันครับอันนี้ผมกินคนเดียวใช่ไหมไม่มีใครกินกับผมนะ
กินเลยค่ะเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย
พี่หน่อยไม่กินนะ ผมไม่แบ่งที่อยู่แล้ว ผมว่าที่นี่ดีนะ คือ ความเป็นชุมชนเนี่ย เหมือนแบบว่าที่นี่เขายังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองไว้
ค่ะ
ถูกไหมพี่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นความแบบสองศาสนา
ใช่ที่
อยู่ด้วยกันได้นู่นนี่นั่นก็ดูอบอุ่นดี
ใช่ที่นี่ก็คือพุทธกับมุสลิมอย่างละครึ่งนะ
ครับ
50-50แต่ว่า
อืม
วัฒนธรรมจะมีสามนะก็มีพุทธมุสลิมจีนแต่ทุกคนเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่มองที่บ้านหลังนี้มีพระที่บ้านหลังนี้ไม่มีพระนามพงษ์แล้วบางทีแทบจะมองไม่ออกเลยใช่
อ่า อืม ก็แยกไม่ออก อืม
หรือจะอาจจะมองด้วยการแต่งตัวแต่บางคนก็ไม่ได้ คลุมผ้าหยาบอย่างเงี้ยบางคนมาไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยคือความแปลกที่อะไรอะแตกต่างแต่สามารถอยู่รวมกันได้โดยสงบสุข
อืม ผมจะบอกว่าที่ผมมาวันนี้ จริงๆอ่ะ ผมมาตามหาภาพที่ผมต้องการเพื่อผมจะเอาไปใส่ในเพลงบ้านเราจังหวัดตราด
อืม
ภาพที่ผมอยากได้เนี่ย มันคือ เป็นภาพแบบวิถีชุมชนเป็นภาพแบบยิ้มแย้มแจ่มใสชาวบ้านน่ารัก แบ่งปันซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยก็คือ ภาพที่ผมหาก็คือหมู่บ้านน้ำเชี่ยวนี่แหละแต่ตอนผมมาแล้วอะตอนแรกอะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะได้ภาพนั้นแหละแต่บังเอิญว่าสิ่งที่มันได้มากกว่าภาพสวยๆที่ผมได้กลับไปอ่ะ
อืม
คือมิตรภาพ มันคือความสุข มันคือวิถีชีวิตที่ผมได้ลองมาสัมผัสดูจริงๆแล้วผมว่า มันคุ้มค่ามากกว่าภาพสวยๆที่ผมได้กลับไปนะพี่หน่อยวันนี้
อืม ถ้าคนน้ำเชี่ยวนะได้ยินนะจะรู้สึกปลาบปลื้มจริงๆก็เหมือนกันเรามีความรู้สึกว่าทั้งเราไม่เคยเจอกันใช่ไหมแต่มีความรู้สึกว่าทุกคนก็เป็นมิตรไมตรีแบบว่าเหมือนเราเคยรู้จักกันมาตั้งนาน
ครับ อืม ใช่ ใช่ ผมว่าสิ่งนี้
ค่ะ
คุ้มกว่าวิวสวยๆ
แค่ได้เห็นรอยยิ้มเธอ ฉันก็อุ่นไปทั้งหัวใจ และไม่มีสิ่งไหนจะมีค่าไปกว่านี้โอบกอดฉันไให้เธอได้หยุดพักหัวใจ ฟังเสียงคลื่นให้นอนหลับไปให้ใจเธอหลับ